ที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง จริงสาวไม่ว่าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่ลืมสัญญาเมื่อพาก้นหนอ
โอ้ย
เอาไม่อยากกูร้องบ่มวนสันติ
มึงสิเป็นเสียงทวนสัญญาอีหยังมึงเอิ้นหาเสียงเดียว
เสียงหยัง
เสียงกามาเอาซีวิตมึงผุดอีปอบ
จะไปเจกามาสัญญากับหล่อนเนาะ
ร้องเพลงอีหยังร้องเพลงมาแบบน้ำเทศร้องเพลงบ้านี่ซ้ำเพลงฮิตฮิตเป็นอย่างจังบ่ร้อง
เออเอา มาจากวัดอุบลก็ร้องเพลงสาวอุบลร้องรักเพลงฮิตเพลงไหนคะ
มึงต้องร้อง มึงต้องร้องเพลงฮิตเพลงกำลังเป็นกระแส
เพลงหยังคะเพลงฮิตมึงนั่นค่ะ
บ่แม่นดอกระเบิดเดาเห็นไอ้เบาๆก็อยากจับไอ้กำคอย
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยอ่ะ
กูจำได้สักนี่ละ
สู่เพลงกูกับว่าใด
เพลงไหนเจ้า
ลองตายไปตามหาคุย เสียคุยลุยเป็นคุยผู้ใด
เอามาคือบ่เข้ากัน
โอ้ย จังหวะมากก็ละคณะ
เออ
เอาเต้นกับจังเต้นนางถาซะก่อน
เอา
เออ แค่ กระเทยอุดรขอคาราวะกระเทยอุบลค่ะ
ค่ะ กระเทยลอยเอ็ดกับขอคารวะกระเทยอุบลเช่นกันค่ะ
แม่บ่ได้แน่เนี่ยเดี๋ยว
ฮะ
โฆษณาให้เพิ่นเกิน
โฆษณาอหย่าง
โอ้หยังล่ะ
อำเภอคุมไหลแจก สินค้าวัตถุจากอำเภอนาเยียผมได้นี่
เพิ่นให้มึงฟรีติ
กูซื้อ
เอา
อีหาเอ้ยเนาะ
เอา
แต่ว่ากูกับบ่เงินอีหยังดอกมางานนี่
แจก แจกสี่ร้อยห้าสิบเออ
เหลือจักบาท
กูต่อเพิ่นได้ห้าร้อยเพราะว่ากูเก่งบ่เอา
แม่
ต่อจะได้อีหาเมื่ออันนั้นมันขึ้นเรื่อยตัวนั้น
เพิ่นว่ากูงาม
เอาแนวไหนให้กูงง
เอาเพิ่นว่าสี่ร้อยห้าสิบมันบ่ราคาปกติ
หามึงเอ้ยเนาะ
เออ
พอดีเพิ่นว่าป๊าบอีหลาซื้อผ้าซอยแม่เนี่ยมาพูดโจพวงงามเนี่ยกูให้แล้วห้าร้อยเลยบ่ต้องทอน
โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าต้อนนี่ล่ะ
ต่อค่ะ
เออแม่นพวกมันละต่อขึ้นหน้าบ่ได้รูด
คันซี่ร้อยขวดในรถมันบ่จง
อันนั้นเขาเอิ้นรูดอันนี้เอิ้นต่อ
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวกูว่าแปลกใจยังดอก
แปลกใจหยัง
กูแปลกใจรถกระบะคันนี้คือว่าออกซะเนี่ย
ประกา
กูกำลังสิทวง
ศจะบ่ฮู้จักว่าสิประกาศจังไดแล้วจะมาเราไปอยู่ไส เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่อยู่บ่ซั่นเดะเดี๋ยวนี้
คอยว่าบ่เมาเราอยู่กองสลากกาซ่าก็เป็นเมาเราอยู่ไม่พัชรีเดี๋ยวนี้
เอาสิซะกูว่า
เอาจังไหน
เกณฑ์พี่น้องไปยกล้อออกซอยกัน มาอะไรโลด
<laughs> ปีกายนี่เขากับแม่วันที่หกมกรา
อ่ะ
เอาไปขายกับมาเตลา
ก็เหตุการณ์แบบเดียวกันนี่แหละว้า
แบบไหนว้าย ที่นี่เตือนหยัง โอ้โอ้ตายตายตายจะ มาพี่
มึงแรงอย่างนี้ดิ
ส่วนแรงอย่างเสร็จ
เอามึงกูเตือนมึงไม่เอา
กูก็ตื่นกูเอื้อน
จังได๋จะสิตื่นเจ้าของอันนี้
ออกมากับว่าตู้ไม่เสียงไปไม่จงไปสัมภาษณ์ไม่จง
เอามึงกูห้องมาแต่พุ่นเอื้อน
เดี๋ยวถามก่อนว่าเรามาแต่ใส่ ก็มาน้ำหลังมูเงียบๆเนาะ อบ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 
เอา เอาก็บอกกันรู้เรียง
สัตว์บกกับสัตว์ปีกเนาะมึง
ยัย เอ้ยมึงงานอยู่ดีๆนะ
เนี่ย
มึงวางเวทีนั่นปีออกแล้วนั่น
เอาใส่ให้เพื่อนเนี่ยล่ะ ไม่งั้นโอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยเนาะ
เปลี่ยนจับกระยอนรถจังสั
กูสาที่ได้เบิ้งคันเขาโตก็จะเป็นลักษณะนี้
โอ้ยกูใจหายกูเลยว่ามึงสิโดดลงไปซะเด้
เส้นละ
เป็นยัง
เวทีแบบนี้มันขึ้นอยู่กับหัวหน้า
เอาก็ว่าคืออยู่กับหัวหน้า
ออกเงินในคนไว้บ่ตรง
เอาข้าออกตรงสิเป็นจังไหน
ปู่ฮอดพม
มันมีงานสุมือ
หาเบาไรตัว
เอ
งานมันมีสุมือบ่ได้หยุดจักเทียอีแม่เอ้ยตั้งแต่เดือนตุลา
อ เอาเอาเอาเดี๋ยวเมีย
มันก็โยอีกคือเกาสา
เย้ย เอ้ย
อืม
มันเป็นอีหยังมายางขยโยกขยเยกอยุแท้
ปวดแชว
เอาปวดแขนมันเกี่ยวอย่างกับขาเอา
เอา
โอ้ยยังจังซี่ก็สิปวดขาแล้วพูดจังอยู่ถามจะแตกอยู่
เอา
คือตอบกวนแต่สา
แต่เป็นห่วงมู่ห่วงพวกนั่นล่ะปวดขาไปหาหมอไป
ไปมาแล้ว
หมอมาเป็นหยัง
โรคเก้า
โรคเก้า
อืม
หมอห้ามหยังประบาดนี่
ห้ามกินไก่
นั่นละจำใส่ใจไว้โรคเก้ากับไก่นี่บ่ถือกันห้ามกินไก่
กูก็ว่าที่อดแล้วไม่ได้อดบ่ได้อีก
เอาก็อดไปไร
ผู้ชายซื้อข้าวมันไก่มาฝาก
เอาเกี่ยวหยังกันคะ
กูอยากเขาว่าหักกูเลี้ยหอดกองโฟม
ทำเพื่อเขา
เพราะถ้ากูกินแล้วเขานี่จากกูนอนให้อยู่คนเดียว
อ้าวเขาบอกเลิกมึงตี
กูปวดขา
สบายตายใส่ใจเขาแล้วเนาะ
จังบ่ตาย